สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดเพลงจาก YouTube มาทำเป็นคาราโอเกะครับ ซึ่งไฟล์ต้นฉบับที่เราจะเอามาทำคาราโอเกะในวันนี้ก็เป็นไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม ทั่วไปนะครับ เมื่อดาวน์โหลดลงเครื่องแล้ว เราก็อัปโหลดขึ้นไปบนเว็บไซต์ที่ให้บริการตัดเสียงร้องออกจากเพลงนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนั่นก็คือหนึ่งก็คือเตรียมเพลงที่จะทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่า
List. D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 ownload. I
แฟนใครโทรมา
Dot M P.
สามหนึ่ง
โอเค
Music. Group.
โอเคเป็นเพลงนี้นะครับ
Download.
สองก็คือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะพาท่านไปทดลองอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปบนเว็บไซต์ที่ให้บริการตัดเสียงร้องออกจากดนตรีนะครับ เราก็ไป ที่ Google อีกครั้งหนึ่ง
M Messenger M Microsoft New
เราก็จะเขียนว่า Vocal Remover นะครับ
Top English
V O C A L
V O C A L
Vocal Remover ครับวรรคนะฮะ
Space
Remove R E M O V E นะฮะ
R E M O V E
แล้วก็ตัว R อีกครั้งหนึ่ง
R Space
.org ด้วย
Dot O R G
แถมไปนะครับ จะได้ของฟรีนะครับ หลังจากนั้นกด
Loading page.
Enter
Loading complete.
นะครับ กด Ctrl Home มาเหมือนเดิม
Heading.
แล้วก็กด H ฮ่องกงมาเลยครับ
หมวดการ
Mainline.
ผลการค้นหา
Vocal remover and isolation A I free online.
Vocal
Remover.
Remover
And
and Isolation เอ
isolation.
ไอ
A I.
เอาลิงก์นี้นะครับ ก็กด Enter เข้าไป
Vocal remover. Loading complete. Vocal remove navigation main landmark browse my files.
หลังจากนั้นกด Ctrl Home แล้วกด
Navigate.
B มาหา Browse My File
Change main landmark browse my files.
ในที่นี้ก็ทำเหมือนกัน
Open dialog.
ที่เราจะแนบไฟล์บน อีเมล
Edit alt plus preview level.
หรือว่า
Tune. This piece tune.
เหมือนเราจะ เซฟไฟล์ Microsoft Word นะครับ
Items D D driver pack.
แต่ว่า เรา browse ไปหาเพลง
one T tune P C O T this
นะครับ อย่างของผมอยู่ที่ดาวน์โหลด
D D dot D I today.
แฟนใครโทรมา
ก็จะ browse ไป
Vocal remover and isolate. Navigation landmark. Change language. No pre. No next.
หลังจากนั้น
No next button. Mainland one hundred percent. Heading.
เขาก็จะทำการอัปโหลดเพลงครับ ขึ้นไปบนระบบ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความช้าเร็วของอินเทอร์เน็ตที่ท่านใช้งานด้วยนะครับ
Navigate mainland heading level. No next. No next. Navigate. No preview. No next button. Visit main landmark in
แฟนใครโทรมา
zero hundred music. Vocals. Button. Music. Blank. Vocals. Blank. Button. Music. Vocals. But music. Button.
หลังจากนั้นเราก็จะได้มาสองอย่างนะครับคือ
Navigate.
vocals กับ music นะครับ music ก็คือเสียงดนตรี vocal ก็คือเสียงร้องนั่นเอง โดยวิธีการที่เราจะดาวน์โหลดนั่นคือกด Ctrl Home กดตัว
Visitor.
B มาครับ
Change that mainland button. Music button.
Music Button อ่ะผม Space Bar ปึ๊บ
Down downloads completed. Press
ได้ Music มาแล้ว
vocals button.
Vocals Button นะครับ กดตัว V อ่าตัว B boy เนี่ยนะครับ มาเจอปึ๊บ กด Space Bar
Down downloads completed. Press C T.
เรียบร้อยนะครับ
Close desktop list.
D D D download downloads
แฟนใครโทรมา
Dot M
เราลองฟังเสียงร้องกันดูครับ
ใครเอ่ยขี้หึง ไปไหนทีก็โทรทั้งวัน
ตรงนี้ท่านจะเอาไว้แกะเพลงนะครับ แกะเนื้อร้องทำนองอะไรก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาฟังดนตรีกันบ้างครับว่าเขาจะแยกออกมาได้
แฟนใครโทร
smooth ขนาดไหนครับ
หนึ่ง
ตรงนี้ไม่มีคนร้องก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามามาลองฟังตอนคนร้องนะครับ ว่าเขาจะตัดเสียงออกไปได้มากน้อยแค่ไหนครับก็ถือว่าตัดออกไปได้พอสมควรนะครับ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าไฟล์ เอ็ม พี สาม เนี่ยคือไฟล์ที่ถูกบีบอัดมาอยู่แล้วนะครับ โดยภาพรวมก็ใช้ได้นะครับ หากเราใช้เสียงร้องของเราร้องกลบก็อาจจะพอใช้งานได้นะครับ ก็
Download.
เป็นทริปเทคนิคที่ได้ค้นหาแล้วก็พบเจอนะครับ ก็อยากจะนำมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมครับ ได้ลองเอาไปใช้งานกันนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการแยกเสียงร้องออกจากเสียงดนตรีนะครับ เป็นหนึ่งบริการดีๆนะครับ ที่ฟรี แล้วก็มีไว้ให้บริการนะครับ เพียงแค่เรามีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ ก็ทำตามวิธีการขั้นตอนข้างต้นนี้เลยนะครับ ท้ายที่สุดนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ หากมีสาระน่ารู้ดีๆ อยากให้ทางรายการเรานำมารีวิวนำมานำเสนอ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ตามแพลตฟอร์มช่องทางที่ท่านได้ดูวิดีโอเหล่านี้นะครับ ได้เลย ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดๆไป สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ